นี่เจ้า เอฟ ซี อยู่บ้านเฮา
นี่มัน
บ้านดอยบ้านป่าบ้านนอกบ้านนา
เอาละ
ค่ำมาบ่มีหยังกินแจ้งมาบ่มีหยังกินเซาะหนอเจ้า
คุณเอาแกงเหรอ
เออคุณหนอแกงนะกะอันนี้หนอหยังไอ
หน่อไม้หวาน
ฮะ
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวานครับ
โอ้ไปเจ้แม่บงเนาะ
ใช่หน่อไม้หวานครับ
โอ้หนอไม่หวานมีก็นั่นอุ้ย
มีครับมีสองหางครับ
สองหางไม่ไหนหัน
ครับ นี่นี่ครับ
ไหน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 
นี่ครับนี่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อุ้ยสวยเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อเมื่อกี้นี่ก็ไปแกง
นี่ ครับ
ฟักส้มเนาะอุ้ยเนาะ
แกง แกงก็ได้ฟักส้มก็ได้
โอ้โทษต้มก็ได้เนาะ
แล้วก็นี่แหมหางใหญ่ใหญ่กว่านี้
ไม่ไหน
มีเพครับมีลายเพครับ
ไปที่สองละ
โอ้ ปะโทไปทั้งสองไงเนาะ
นี่
อืม
ครับ
เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้ออ่ะอุ้ยเอาอ่ะอุ้ยอุ้ยซับเอาต้นนี้ก่อนเอา
ครับผม
อ่ะซับต้นนี้ อ่ะ เออเอาเอา
โอ้ยที่มีดนี่ขนาด
อันนี้นี่นี่อุ้ยเอา
มีดฟันนัวก็ได้
เสียมไหมเนี่ยเอา อ่ะอุ้ยเอาเสียมเอานะ
โอ้
หัน โอ้อันนี้มันไข่แก่แล้วเนอะ น้ำมันสูงอย่างนี้เนี่ยแปลงน้ำส้มเนาะอุ้ยเนาะ
ครับ แปลงแปลงแปลงโนส้มครับ
เอออุ้ย
ได้เลยครับ
หักก็ได้ก้าอุ้ย
เดี๋ยวกันครับ ตั้งให้หน่อย มีหัวอีกก่อน
อืม เอาเถอะอันนี้ดอกไม่หวาน
หน่อไม้หวานครับ
แต่ประเดี๋ยวนี้นอนไหลก็มีแล้วเนาะอุ้ยเนาะฮ่านนี่นี่
นี่ครับ นี่
เอามาพออุ้ยพอ
นี่เจ้านี่หางจัดเหมาะเนี่ย
โอโทเหมาะขนาด ถ้าบ้างมาเนี่ยอย่างอี้นี่เขาไปฟักส้มเนาะอุ้ยเนาะ
ครับผักส้มครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอุ้ยอันไปพอตังปุ้นมามาเอาเจียวมาโอ้โทษโทษเนี่ยเหมาะขนาด
นี่ต้องเพครับ
เอา เอาตังปุ้นเนาะ
ครับผม
ปะโทมีตังหนออันนี้หนองป่าเจ้า
เอาลงมาห้องครับ
มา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 
ลงมาห้องอ่ะ
อัดตื้อห้องน้ำ
ลงตัวห้องฮะ
เอ้ยนี่นี่นี่
อ่า
อ๋อ
นี่นะครับนี่นะครับ
เจอแล้วโอ้ปะโทอันนี้ก็หางใหญ่นะ
หางนี่ใหญ่หางนั้นนะครับ
เออพ่อเหมาะเหมาะอัน
นี่ครับนี่ครับ เนี่ยเนาะ
อุ้ยเอาเก้ามาหน่อยเนอะ
ครับผมครับผม
เพราะมันจะได้ตุยตุยหน่อย
ครับ
ได้หวานหวานอ่ะ
ตึกตึกเนี่ยเนี่ย
ได้เนาะ
เข้าเนี่ย
โอ้ อันนี้ใครจะนอไม้ก้าก่อไม้กันนี่อุ้ย
ครับ หน่อใหม่ครับ
อืม เอามีสวนเนี่ยเขาก็ปลูกไว้ตามหอมตามห้วยนี่เนาะอุ้ยเนาะ
ครับ แม่นแม่นได้ครับ เนี่ย
อ่านดังจ้วจ้วนี่ไทยจะ
นี่ไอ้ต่อ
แสดงว่านุ่มอยู่นี่อุ้ยเนาะ
นุ่มเดียวครับนุ่มนุ่ม
แม่
โอ้โหโคตรไหล
หัด หัดหัด
โคตรไหลลงด้วย
มาปักคิดตัวนะโอ้ยเด้อ
มันแน่
นอนเหี่ยน้ำหักหมดเนอะ อัตเจ้าพอนี้รอเอฟซี นี่เจ้า อุ้ยขุดหนอหัวตังลุ่มนี่นะสวนลำไยทั้งนั้นในสุดเจนหูเจนตาปุ่นปัดตก นี่ เอา อืม ตรงนี้ก็เป็นบ่อป่านี่เจ้า บ่อป่า
ลุ่มบนน่ะ
ไอ้ได้เอาปล่อยเอาปลาเอาป่าปล่อยกันนี่
ยัง
จะได้เปิดหรือเปล่า
เออ
จะปล่อยจะ
ถ้าปล่อยนี่ก็จัดหม้อหน่อยแล้วเนาะ
เหมาะ
อ่า ขนาดได้แล้วยังอ่านอุ้ยลองง้างง้างอัดโธ
อ่าได้แล้วได้แล้วรู้รู้
ได้แล้วมา เดี๋ยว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 โอ้โอ้อุ้ย
ก้นก็ไหลลงดอยจริงๆ
อุ้ยน่าจะปักคิดเดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยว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 
อ่า
ใส่จะงะเอาก่อนฮะนี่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 
อ่าครับ ได้แล้วครับอ่า
อ้า
อ่างานเลย
อัดโธเอาอุ้ย
อ่า
หัน
อ่ามาเลยวางมดเนอมดก็มีนะครับ
น่า อัดโทษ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 โอ้โอ้หมดหมดหมดหัน
มดดำนะครับเอาไปเลย
โอ้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอุ้ยอุ้ยมันขึ้นมาเอาอุ้ยตั้งหำกำอ่ะฮะหัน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 นี
นั่นไปแล้วเดี๋ยวอาลักตัดอัน
่ อ่าเจ้า
ก้นออกเห็น
ท้ายสุดเราก็ได้หน่อของโปรดของโปรดเจ้า
มันเสีย
เอฟ ซี นี่สองหางบะเล็กบะเล่นเจ้า นี่ปะทูอยู่ต่ำเทิมดอย เย็นดีขนาดเจ้า เอฟ ซี เต้าอีกกันเนอะโชคดีทุกท่านทุกคนสวัสดีเจ้า
เรียบร้อย